Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถเข้าใหม่ค่ะ เป็น GLA 200 AMG Dynamic W247 คันนี้เนี่ยเขาเป็นโฉมปี 2022 จดทะเบียน 2023 เลขไมล์เนี่ยน้อยมากเลยค่ะ เพียงแค่ 46,000 กิโลเท่านั้นเอง และราคาสุดพิเศษที่เราเสนอขายวันนี้เพียงแค่ 1,389,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้บอดี้ดำแบบนี้เลยค่ะ สีฮิตสีนิยม แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมด้วยค่ะ ขับใช้งานแบบคล่องตัวแล้วก็เหมาะกับทุกๆ การใช้งานในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับชุดแต่งเนี่ย AMG Body Styling แล้วก็ได้กระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า LED High Performance มี Daytime Running Light ให้ครบเลยล้อแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้ว ลาย multi-spoke 5 ก้านแบบนี้เลยสวยมากค่ะ แล้วก็ระบบกุญแจเขาเป็นระบบกุญแจแบบ Keyless Go นะคะ เข้าออกแบบสะดวกสบายนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันเลยค่ะ มาดูต่อกันที่ภายในคันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยที่เป็นตัว GLA เนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะเป็นหนัง Alcantara แล้วก็หนังแท้แบบนี้เลยค่ะ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันเลย พร้อมกับตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ แล้วก็ยังได้ Memory Seat 3ตำแหน่งคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย AMG 3 ก้านก็มีระบบ touchpad ที่พวงมาลัยด้วยค่ะ ฝั่งขวาเนี่ยเขาจะไว้ควบคุมหน้าจอการขับขี่นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะไว้ควบคุมจอกลางนั่นเอง ในส่วนของ Paddle Shift ก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเกียร์ 9 สปีดด้วยค่ะ ในส่วนของหน้าจอกลางระบบ touch screen นะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ เชื่อมต่อได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Apple CarPlay Android Auto คันนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ รวมไปถึง touchpad ควบคุมหน้าจอก็มีมาให้ขนาดใหญ่เลยค่ะ ใช้งานได้แบบง่ายๆเลยสำหรับตัวโหมดการขับขี่นะคะ โหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport แล้วก็โหมด Individual Mode นั่นเองค่ะ เลือกขับขี่ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้ก็มีพื้นที่มาเยอะพอสมควรเลย นั่งได้แบบสบายๆสำหรับใครที่สูงประมาณ 175 หรือ 180 คันนี้ก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆ ไม่อึดอัดอย่างแน่นอน สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าเลขไมล์ของเขาเนี่ยเพียงแค่ 46,000 กิโลเท่านั้น ใช้งานมาน้อยๆค่ะ เจ้าของลำดับเดียวจากป้ายแดง เพราะฉะนั้นคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ใครที่สนใจ GLA 200 คันนี้เสนอขายในราคาพิเศษเลยค่ะ 1,389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังไฟท้ายเป็นตัว LED ชุดแต่งด้านหลังท่อคู่ 2 ฝั่งแบบนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของ AMG Body Styling ค่ะ และฝากระโปรงท้ายคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ และด้านในเนี่ยก็คือกว้างเลย พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆนะคะ โครงสร้างนะคะ โดยรวมเนี่ยคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีแกะแงะหรือว่าหัวน็อตไม่เคยขยับแน่นอนค่ะ คันนี้สีเสริมไม่เคยเก็บมาเลยนะคะ รถเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ 1,332 ซีซีให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 163 แรงม้าเลย และคันนี้เนี่ยเขายังแถม warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 082-856-0000 หรือว่า add ไลน์แอดได้เลยนะคะ @ADD9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์